ครับอยู่กับผมในรายการKuroKung TMC YT กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาโปรโมทช่อง รับทำBanner นะครับผมแบบนี้ อันนี้ นี่นะผมโอ้ สวยมากบอกเลยนี่ อันนี้ของคิมเกมซีนะผม เขาก็บอกเขาว่ารับทำพวก Banner ต่างๆแล้วก็ skin 4D มั้งนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขารับทำ skin 4D หรือเปล่า โอเค ใครยังไม่กดติดตามช่องนี้นะครับฝากมากดติดตามด้วยนะครับผมชื่อช่องชื่อนี้เลย โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลาไปเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ